ผมน้ายาคนเกษตรครับจากไร่วันสุขนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางจะไปเอาพันธุ์ปลาดุกนะครับ พันธุ์ปลาดุกมาเลี้ยงต่อนะครับเตรียม กระชังไว้เมื่อวานนี้นะครับ นี่ก็จะไปเอาพันธุ์ปลาก็กำลังจะถึงแล้วครับ อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถึงแล้วครับ พันธุ์ปลา เบิ่มพันธุ์ปลา
ตอนนี้ผมก็เลยถึงลูกค้า ปากปลาไปนะ แกจะปลาอะไรครับ ไม่ได้ไปนะครับ
ปลาดุกครับ
ปลาดุกเนาะปลาดุกก็ตอนนี้เหลือแค่รุ่นสองบาทครับถ้ารุ่นตัวละบาทที่อยู่ประมาณวันที่สิบห้าคนละครับ
ที่ไหน
ครับถ้าจะเอาถึงอีกรอบนึง
อืม
เพราะตอนนี้ อากาศเปลี่ยนปลามันช่วงบ่ค่อยดี
เออ
เลยบ่กล้าเอาขึ้น
เออ
ยังหมดเศร้าฮ้อนมาทัน มาตกแรงมาเย็นเจี๊ยบ
เออ ช่วง ช่วงเที่ยงนี่ฮ้อนครับเลย
ครับ
อยู่บ้านฮ้อน
แม่นบัดมาหนาวหนาวช่วงประมาณตีสาม
ครับ เออตีสามยังไม่เข้าหนาวเนาะ
แม่นครับน้ำเย็นเจี๊ยบเลยปลาก็เลยบ่ค่อยกินเงี้ยดีปานใด
เออ โอ
ผมก็เลยเออเอาไว้ให้มันใหญ่ๆดีๆก่อนผมยังสิเอาขึ้นมาเป็นรุ่นตัวละบาท
้ เออ
มันอาจจะมีบาทกับบาทห้าสิบครับชุดหนา
เออ
แต่ว่าไอ้หน้าเนี่ยไปเลี้ยงเส้นไหนครับ
ที่กระชัง
กระชังเนาะ
กระชังแต่ว่าเห็นมันน้ำ
เป็น
น้ำน้ำไหลด้วย
กระชังน้ำเนาะ
แต่กระชังในน้ำ
ครับกระชังแนะนำเอากระชังเนี่ยยาวปานไหนครับใหญ่ปานไหนครับ
ตอนนี้มี อ่าสามคูณสี่กับกับสองคูณสามอยู่ที่ที่วางอยู่วาน
ครับ อ๋อสองคูณสี่สองคูณสี่กับสอง
สามสามคูณสี่กับกับสาม
สองคูณสี่กับประมาณนี้เนาะ
ก็ประมาณนี้แหละสามสามคูณสี่
สองคูณสี่ สามคูณสี่กับสี่ยาวออกมาหน่อยนึง
ครับครับเออยาวหน่อยนึงเออครับแล้วก็สองคูณสามอันนึง
ประมาณนี้ ครับแล้วพ่อกะว่าที่ไปใส่อันอันใดก่อนครับ ถ้าสามคูณสี่อ่ะเลี้ยงได้เต็มที่หกร้อยครับผม
ตัว เออ
ครับปลาดุกนะ
เออ
ปลาดุกเต็มที่เลี้ยงได้หกร้อยตัวใหญ่เลยพร้อมจับกิน
เออ
ครับระยะประมาณสามเดือนพร้อมท่านพ่อให้อาหารเต็มที่ที่อยู่ประมาณสามสามสองเดือน
สองกระชังเนี่ยสามคูณสองกับสามคูณสี่เอาไปพันตัวได้บ่
สามคูณสองกับสามคูณสี่คือแยกกันมันมาครับ
เออ เออ เออแยกกันแยกกัน
ครับได้อยู่ครับแบ่งกันคนละครึ่ง
เออ
ได้อยู่ครับ แต่ว่า ปลาเราพอได้ว่า <laughs> ปลาชุดนี้อาจจะพอครับ
โอ้ดี
คันคันเป็นโอกาสหนาเลยมั้งครับ
เดี๋ยว ถ้าเป็น รุ่นรอบ เอ่อตัวละบาทผมสั่งให้เอาไปส่งได้ปะ
ได้ครับที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เนี่ยอยู่เลยหนองบัวแดงไปว่าถึงถึงเกษตรหรอกเลยหนองบัวแดงไปประมาณที่ยี่สิบกว่ากิโล
อยู่บ้านอย่าง ยังเราจะเข้าไปหัวน้ำปลาเลยเรา ได้ครับ ถุงลม โอตินหมดแล้วใช่ไหมเราหาไม่เจอ ต้องเขาต้องไปเบิ้งไปอ่านเบิ้งเอาเพราะว่าของพวกเนี้ยเขาต้องเบิ้งเอาเองพวกเขาค่าเขาจะขายของเขาอยู่แล้ว ของพวกเนี้ยเขาไปซื้อเขาหรอกเขาต้องเถียงเอา
ครับ
<laughs> อีหลี นายเจ้าเราก็บอกเราเขาว่าอะไรกันแน่ดอกว่าท่านเรามาเบิ้งโปรตีนสิบแปดก็มี
ครับ
ไม่ใช่ไงเลยเจ๊โปรตีนคือสิบแปด ถ้าใส่เอาห้ามมากินกันที่พอดีก็หรือมันทอกันนะ
ครับ
ไหนล่ะเอารถรถดำลูก วิ่งไปเอารถดำ
แช่อุณหภูมิจังไงบ่บ่ต้องเล่นบ่
บ่ต้องครับ ปลาอยู่นี่มันไม่ได้แล่นมาจากไกล
เออเออ
อ่ากรณีหนึ่งที่เขาบอกให้แช่น้ำก่อนค่อยปล่อยอ่ะก็คือพวกรถนี่มันหลายที่มาจากรถ
อ๋อ
อ่าเพราะอย่าง นึงล่ะเขาแล่นมาเบิดมือส่วนมากมาจากโกสุมหรือสารคามตั้งแต่มันสิแล่นมาไกลจากนนสามชั่วโมงพออยู่ในถุงเนี่ยมันอยู่ได้แค่สามชั่วโมงแล้ว
อืม เออ อืมอืม
เขาแล่นมาสามชั่วโมงใส่ปลาก็ต้องหน่อยลงอ่า
อืม
เขาใส่ปลามาเขามาหอดบ้านเขามาจากหมู่บ้านมันที่มาหอดเขา
เออเล่ขายไปเรื่อย
ครับ สังเกตเลยครับเป็นยังคือบอกให้แซ่ให้แซ่จากสี่นาทีอ่าย้อนหยังให้เขาหนีพ้นก่อน พอหนีพ้นแล้วปล่อยปลาลงปลาฟูลงลงล่างพวกเขาว่าทันได้เขาไปแล้ว
ๆอ๋อ เออแบบเข้าไปแล้วเออแม่นแม่นรีไว้ไปเลยหลักการเนาะ
แมนครับ แมนฮะแต่ว่าปลาที่มันไอ
เออเออ
ปรับสภาพที่ดีอ่ะทิ่มลงน้ำ สามนาทีเขาก็เปลี่ยนสีแล้วครับนั่นคือการปรับสภาพของเขา
อืม
ปลาทุกชนิดเขาที่เปลี่ยนสีตามน้ำนะย้อนหยังมันเป็นการปกป้องตัวเขาในการนกที่กินเขาก็เลี้ยว
อืม เคลือบเคลือบสี ตัวเองไปในตัว
แม่นครับเปลี่ยนสี อย่างบ้านเขาที่บอกว่าปลาดุกตัวเหลืองๆน่ะปลาดุกนะบ่เกี่ยวครับปลาดุก
น้ำน้ำคุณมันก็เหลืองแล้วเออ
แม่นครับน้ำขุ่นก็เหลืองนั่นแหละครับหลักการเดียวกัน
เออ แม่นผมสังเกตอยู่ผมตักขึ้นมามาเปลี่ยนน้ำมันก็เปลี่ยนสี
แม่นครับมันอยู่ที่สีน้ำปลาดุกปลาหยังกระซามถึกน้ำดำปลาละปลาที่ใส
ครับครับ น้ำใส
แม่นครับถึกน้ำใสอ่ะปลาใสปลาดำเออว่าผิด
เออเออ
บอกกลับกันส่วนน้ำเหลืองๆเนี่ยปลามันก็ที่เหลืองตาม
ครับ
น้ำขาวๆก็ที่เปลี่ยนเป็นสีขาวเลย
เออ
ครับมันที่อยู่ประมาณนี้แหละครับ
ครับ
มันเลี้ยงไม่ยากหรอกครับปลาดุกอ่ะมันจะให้หัวอาหารครบ
ครับ ครับผม
ให้มื้อละสองเที่ยนะครับ
สองเดือนเนาะเช้าเย็นเนาะ
ครับ เช้าเย็นครับแต่ช่วงนี้ให้สวยๆแน่นะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันตอนเช้ามันหนาวมันไม่ค่อยกิน
อ๋อครับ
ให้กินช่วงประมาณจากสามโมงนะครับ
ครับครับ
นะครับ
อ๋อ
เพราะปลาดุกมันเป็นปลาที่ว่า
ทุกรุ่นบ่ครับหรือว่า
สุดรวด ทุกรุ่นก็ดีครับเพราะว่าปลาดุกอ่ะเวลามันกินหัวอาหารนะมันกินเทละสี่หาเม็ดเดี๋ยวมันจะไปไข่ในท้องมันเดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้ปลาท้องอืดตาย
อ๋อ
ปลาดุกมันบ่ค่อยกะระยะเรื่องการกินครับมันสวบได้ก็คือสวบแมนครับสวดรวด
อืม เป็นตาตะกะ อืมอืม
ไข่แช่น้ำก่อนค่อยให้เขาเพราะว่าห้าเรื่องเทีย ไอ้กินเข้าไปเนี่ย ตัวห้างตัวมันคายได้มันก็คายออกมันจะเฮ็ดให้มันเสียกินไปเน่าน้ำมันเน่า แล้วพยายามกะเบิ่งเอานะครับเพราะว่าให้บ่แม่นให้แบบให้แล้วก็หนี
อืม
ให้เบิ่งก่อนว่าปลามันคาว่ามันเบิดบ่
อ๋อมันเบิดบ่ อืม
แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับว่ามันบ่พอ
อืมอืม
ครับเพราะคู่มือมันก็ใหญ่ขึ้นคู่มือไว้ต้องการกินขึ้นคู่มือ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับเขาเป็นสิ่งมีชีวิตอันละคนอ่ะไปเบิ่งน้ำ YouTube มาเขากะระยะเออปลาพันหนึ่งให้สิบโลยี่สิบโลก็ว่าไปพอฮอดเวลาปลามันก็เหลือฮะนักจะปลามันก็ไม่ได้กินหลายปานนั้น
เออ เออ
ลูกแม่หนึ่ง ถ้าเรื่องตัว
กินบ่คือกัน
ถ้าเรื่องคนกินหลายเขาก็ใหญ่
เออ
อย่างผมเนี่ยสามคนพี่น้องผมอ้วนก็มูเพราะผมกินหลายก็มู
เออ เออ
ก็ใหญ่ก็มูคือกันเนี่ยแหละครับหลักการเดียวกันแล้วครับเป็นสิ่งมีชีวิตครับผม
ครับครับ ครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับ อยู่ไร่วันสุขนะครับวันนี้ ไปเอาพันธุ์ปลามาครับแต่วันนี้ลงไม่เยอะครับ พันธุ์ปลาดุก แต่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย เอามาห้าร้อยตัวนะครับห้าร้อยตัวที่จะมาใส่ กระชังขนาด สามคูณสองเมตรนะครับ เนี่ย วันนี้จะมาปล่อยลงก่อน รุ่นเก่าๆก็ ยังมีอยู่ครับอยู่กระชังนู้นฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นรุ่นใหม่รุ่นสองนะครับ ตอนนี้กำลัง เปลี่ยนแปลงกระชังอยู่นะครับ น้ำลึกนะครับ น้ำดีน้ำใสสะอาด ความลึกของกระชังนะครับ อยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ ความลึกของกระชังอยู่เมตรห้าสิบ กระชังนี้เป็น สามคูณสองนะครับ ไม่ต้องแช่อุณหภูมินะครับเพราะว่า ทางผู้ขายบอกว่าเรา วิ่งมาไม่ได้ไกล ธรรมดาไปปล่อยค่อยๆปล่อยลงไปเลยครับ ไซส์ขนาดประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ ประมาณหนึ่งนิ้ว ตัวตายไหม บิ๊กอุยนะครับ ดูสิมีตัวลอยหงายท้องไหม นี่ครับไซส์ปลานะฮะขนาด กระชังมันไม่ดิ้นนะ ถ้าเกิดมันดิ้นเขาบอกว่า มันจะไปโดนตัวปลาแล้วทำให้เป็นแผล ได้เลย น้ายาคนเกษตรครับจากไร่วันสุขนะครับปล่อยไปห้าร้อยตัววันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ติดตามไร่วันสุขนะครับ YouTube ก็น้ายาคนเกษตรครับสวัสดีครับ